รถเข้าใหม่ไมล์น้อยปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ รถเพียงแค่ แสนสามพัน กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ เจ้า Toyota Honda HRV หนึ่งจุดแปด EL นะครับ มาในราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ใครกำลังมองหารถไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ หรือไว้ใช้งานในเมือง หรือจะใช้งานเป็นครอบครัวเป็นหมู่คณะได้เลยนะครับ ติดตามคลิปนี้ไว้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกับพี่โชกุนเพชรยนต์อีกแล้วนะครับ เช่นเคย วันนี้เราอยู่กันที่สาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า นะครับ วันนี้พี่โชกุนมีรถดีๆมาแนะนำอีกหนึ่งคันนะครับ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เจ้า Honda HRV หนึ่งจุดแปด EL นะครับ น้องมาในราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นเองนะครับ มาด้วยสีดำดุแบบนี้เลยนะครับ ตัดด้วยกระจังหน้าสีโครเมียมนะครับได้เป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ เป็นไฟ Daytime Running Light ก็มีมาให้แล้วนะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้แล้วนะครับ กระจังหน้าเป็นแบบสีดำเงาเข้ากับตัวรถทำให้ดูสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับ ได้รถมาใหม่ๆเลยนะครับ โคมไฟเงาวิบแบบนี้เลยนะครับ เอี่ยมๆเลยนะครับ รถคันนี้ปีใหม่มากใช้น้อยนะครับ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เองนะครับ ในส่วนของเส้นสันโค้งมนหน้ากระโปรงรถมาเป็นแบบนี้เลยไหมครับ เห็นไหมครับ ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยลักยิ้มใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ รถของเพชรยนต์เรารับประกันรถไม่มีพลิกคว่ำชนหนัก กลับสีกอไม้ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ รถเราตรวจคุณภาพ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดกันเลยทีเดียวนะครับ มาในส่วนของไฟด้านนี้ก็เป็นไฟ Daytime Running Light เหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยนะครับ สันเหลี่ยมโค้ง คมกริบแบบนี้นะครับ ไม่มีรอย บุบรอยยุบลักยิ้มใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ไฟหน้าใสๆแบบนี้เลยนะครับ รถใช้งานน้อยมากๆเลยนะครับ มีในส่วนของสปอยเลอร์หน้าด้านอ่าเป็นสปอยเลอร์หน้าด้านล่างด้วยเห็นไหมครับ ทำให้รถดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะครับ รถคันนี้ ปีใหม่มากเลยนะครับ ใช้แค่สี่ปีเองนะครับ อันนี้มาในส่วนของล้อลายดอกไม้ ปัดเงาแบบ two-tone นะครับ ล้อเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ อ่ายางเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ยางเป็นปีใหม่ๆเลยนะครับในส่วนของแก้มด้านนี้นะครับ เงาๆเลยครับแบบนี้อ่ากระจกมองข้างนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วนะครับ เงาเงาฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับ รถใหม่มากนะครับสำหรับคันนี้นะครับ รับประกันนะครับ ซื้อรถกับเพชรยนต์ไม่มีรถพลิกคว่ำนะครับ ในส่วนของมือจับฝั่งนี้เห็นไหมครับว่ายังเป็นสีโครเมียมดำเงาแบบนี้เลยนะครับ ร่องรอยการใช้งานน้อยมากๆนะครับ กระจกฝั่งนี้เป็นเดิมๆ เป็นของ Honda ตั้งแต่ออกจากโรงงานเลยนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ รถไม่ได้มีการเกิดอุบัติเหตุนะครับ เป็นกระจก เดิมๆจาก Honda แบบนี้เลย นะครับ ลูกค้าได้ไปนะครับ คันนี้ใช้งานยาวๆเลยนะครับ ไม่กลัวว่าไม่ต้องกลัวว่าจะต้องมีปัญหาซ่อมนะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องว่าตัวถังจะมีการตัดต่อหรือว่าพลิกคว่ำใดๆทั้งสิ้นนะครับ รถของเพชรยนต์เราตรวจสอบคุณภาพให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาในส่วนของด้านบนนะครับ กระดูกงูกับเม็ดอาร์ค มาเป็นสันเป็นคมแบบนี้เลยนะครับ กลมๆทุกจุดทุก ตรงนี้ไร้ริ้วรอยเลยนะครับ ไม่มีรอยต่อใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ใครอยากได้รูปเพิ่มเติมทักส่วนตัวมาหาพี่โชกุนได้นะครับ เดี๋ยวพี่โชกุนจะส่งรูปเพิ่มเติมให้นะครับ มาฝั่งนี้นะครับในส่วนของ เสาด้านหน้านะครับ ตรงตรงนี้นะครับ ตรงที่เปิดประตูเป็นคานประตู เห็นไหมครับว่าน็อตยังคมกริบแบบนี้ยังอยู่เดิมๆนะครับ ไม่มีการถอดประตูไปทำใดๆทั้งสิ้นนะครับ แผงประตูด้านซ้ายตรงนี้นะครับ บุนวมนะครับ เดินได้ได้สีขาวนุ่มๆนะครับ สีดำ นะครับ ตรงนี้มือจับเป็นสีเบจนะครับ เป็นบุหนังนะครับ สีขาวสะอาดสีไข่ไก่สะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะครับ รถใช้งานน้อยมากๆนะครับ มาดูในส่วนของมุมประตูฝั่งนี้กันนะครับ เห็นไหมครับไล่ขึ้นไปเลยนะครับ ที่ผมลากขึ้นมาให้ดูนะครับ ร่องรอยการใช้งานนะครับ ไม่มีเลยนะครับ น้อยมากๆ ไม่มีการชนจากฝั่งประตูด้านซ้ายฝั่งนี้นะครับ รถไม่ได้ทำสีไม่ได้โป๊สี น็อตตัวนี้ยังอยู่ ไม่ได้มีการขันขยับใดๆทั้งสิ้นนะครับ รถเดิมๆนะครับ ประตูฝั่งนี้ไม่มีการชนหนัก จากฝั่งซ้ายมือนะครับ คันนี้ อันนี้ปลอดภัยนะครับ รถคันนี้ ซื้อรถกับเพชรยนต์เรารับประกันให้นะครับ กรณีออกจากศูนย์เราไป เรารับประกันให้ สามสิบ วันนะครับ มาดูในส่วนของประตูด้านหลังกันนะครับ ที่จับ เปิดประตูอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ที่ผมชี้ให้ดูตรงนี้นะครับ จะค่อนข้างดูสปอร์ตและแปลกไม่เหมือนใครนะครับ ประตูอยู่ ที่เปิดประตูอยู่ในส่วนของมุมด้านบนนะครับ ตรงนี้มามาดูกันต่อในส่วนของกระดูกงูและเม็ดอาร์คฝั่งนี้กัน ก็อย่างคมๆนะครับ เป็นคราบน้ำฝนนะครับ เป็นร่องรอยจากการใช้งานนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ ถ้าเกิดว่าดึงออกมาแล้วมันใหม่กริบเลยนะ มันอาจจะเป็นกับว่ารถคันนี้ไปทำสีมาหรือเปล่านะครับ ส่วนของตรงนี้นะครับ เดิมๆนะครับ ไม่มีการทำสีใดๆทั้งสิ้น ไล่ลงมาดูในส่วนของ อ่าหัวน็อตฝั่งนี้หมุดด้านนี้ยังอยู่ไม่ขันขยับใดๆทั้งสิ้นนะครับ เดิมๆตรงนี้เลย นะครับไล่มาดูในส่วนของพื้นตรงนี้กันนะครับ มาดูตรงเสาที่เปิดประตูนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูชัดๆ ตรงนี้หัวน็อตไม่มีการขันขยับใดๆทั้งสิ้นนะครับ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ แผงประตูฝั่งนี้สีเบจเช่นกัน มือจับโครเมียมยังเงาวับแบบนี้นะครับ สีสะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะครับ หนังไม่ยับไม่ย่นนะครับ ใช้งานน้อยมากๆเลยนะครับ รถคันนี้สะอาดมากๆ เหมือนรถป้ายแดงซื้อมาจอดเอาไว้นะครับ อ่ามาดูในส่วนของแผงประตูฝั่งนี้กันนะครับ แผงประตูฝั่งนี้ เป็นแบบนี้เลยนะครับไม่มีรอยบุบรอยยุบไม่ได้มีการทำสีที่ใดทั้งสิ้นนะครับเดิมๆจากโรงงานเช่นกันนะครับไล่ขึ้นมาดูเลยนะครับดูตามที่ผมไล่ขึ้นมาให้ดูตามนี้เลยนะครับ อย่างที่ผมบอกครับใครอยากดูรูปคันนี้เพิ่มเติมนะครับ ทักมาส่วนตัวเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูเลยนะครับหรือว่าสะดวกจะมาดูที่สาขาก็ได้ตรงนี้เราอยู่ที่สาขาเสรีไทยเก้าสิบห้านะครับเข้ามาชมรถตัวจริงๆตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่โชกุนจะ standby รออยู่ที่โชว์รูมเลย นะครับในส่วนของแก้ม ด้านข้างเป็นแบบนี้นะครับเงาเงาวิงวิงช้ำๆแบบนี้ไม่มีรอยบุบรอยรอยยุบใดๆทั้งสิ้นนะครับโลโก้ของ Honda HRV ยังคงอยู่แบบนี้เดิมๆนะครับไฟท้ายเงาเงามีไฟทับทิมคู่ล่าง เห็นไหมครับ อ่า รถคันนี้ดูสปอร์ตนะครับเปิดได้ห้าประตูนะครับเก็บกระเป๋า ใบใหญ่ๆได้เพียบเลยนะครับกระเป๋าประมาณสามสิบลิตรเนี่ยได้อยู่ประมาณ สามถึงสี่ ใบเลยนะครับเดินทางต่างจังหวัดได้นะครับเบาะด้านหลังพับได้นะครับค่อนข้างอเนกประสงค์เลยทีเดียวนะครับตัวนี้เป็นไฟเดิมๆจากโรงงานเห็นไหมครับว่า ไม่มีละอองน้ำหรือไอน้ำเข้าอยู่ด้านในเห็นไหมครับไฟไม่มีแตกนะครับไม่มีร้าวใดๆทั้งสิ้น นะครับไฟเดิมๆจากโรงงานเลย โลโก้ Honda ยังฉ่ำๆวิ้งๆเลยนะครับมาดูในส่วนของเส้น ไล่ฝ้ากันนะครับก็ยังเดิมๆจากโรงงานนะครับเช่นนี้เลยนะครับมาดูในส่วนของไฟเบรกดวงที่สามนะครับ เพิ่ม ทัศนวิสัย ในการขับขี่นะครับ อ่า เสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามแล้วนะครับมามาดูในส่วนของไฟฝั่งนี้กันนะครับ ไฟฝั่งนี้เงาเงาฉ่ำๆวิ้งๆเดิมๆจากโรงงานไม่มีแตกไม่มีร้าวใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ได้มีละอองน้ำขังอยู่ด้านในนะครับ รับประกันนะครับว่าไม่มีการชนหนักจากทางด้านซ้ายนะครับ ในส่วนของโลโก้ iVTEC นะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของ Honda ยังอยู่ครบดีแบบนี้เลยนะครับเดิมๆไม่มีการเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูส่วนด้านหลังเห็นไหมครับว่ากว้างมากนะครับ เบาะด้านหน้ายังพับเป็นแนวราบได้อีกนะครับสามารถเก็บของได้ฉ่ำแบบจุใจเลยนะครับเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับสามารถปูผ้าแล้วนอนด้านหลังได้เลยนะครับสำหรับใครที่มีลูกเล็กเด็กแดงนะครับสามารถใช้ตรงนี้ เป็นพื้นที่ในการพักผ่อนด้านหลังสำหรับใครที่มีลูกเล็กๆนะครับใช้ได้เลยนะครับเวลาเดินทางต่างจังหวัดไกลๆนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่านั่งนานๆแล้วจะเมื่อยนะครับ ในส่วนของพรมสักหลาดตรงนี้ก็ใหม่ๆเลยนะครับมาดูด้านในกันนะครับเป็นช่องเก็บยางอะไหล่นะครับไม่มีการชนพลิกคว่ำนะครับไม่มีการตัดต่อตัวถัง นะครับทางมะพร้าวสีเปลือกไข่ยังคงอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะครับถ้ารถมีการชนหนักจากทางด้านหลังนะครับตรงนี้จะไม่อยู่แบบนี้แล้วนะครับตรงนี้คือเดิมๆจากโรงงานที่เขาฉาบในส่วนของทางมะพร้าวมาแบบนี้เลยนะครับ คือผลิตเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับรถไม่มีน้ำท่วมแน่นอนสังเกตนะครับว่าพรมสักหลาดด้านหลังยังใหม่ๆแบบนี้นะครับไม่มีร่องรอยของคราบน้ำใดๆทั้งสิ้นเลย นะครับเดี๋ยวผมพามาดูทางแก้มฝั่งขวามือนะครับไล่มาในส่วนของเส้นสายโค้งมนตรงนี้นะครับคมๆไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะครับพามาดูกัน ในตัวของสีดำยังฉ่ำๆแบบนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ สีไม่รอกไม่ร่อนนะครับเพราะรถของเราไม่ได้มีการจมน้ำหรือว่าไม่มีการชนหนักทำสีโป๊สีมานะครับเหลี่ยมสันโค้งมนเป็นแบบนี้ชัดๆเลยนะครับดูในส่วนของกระจกตรงนี้ยังเป็นโลโก้ของ Honda อยู่เดิมๆนะครับ กระจกเดิมๆจากโรงงานไม่ได้มีการเปลี่ยนกระจกนะครับอ่ามือจับใหม่ๆแบบนี้เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของแผงประตูฝั่งขวามือนะครับ ด้านผู้โดยสารกันนะครับ มาดูมือจับยังเป็นสีโครเมียมเงาเงาวิ้งวิ้งแบบนี้เลยนะครับ สีเบจแบบนี้เลยนุ่มๆเลยนะครับ หนังยังตึงๆแบบนี้ไม่มียับไม่มีย่นนะครับ กระชับแบบนี้เลยครับ ในส่วนของแผงประตูฝั่งขวามือเป็นแบบนี้นะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหรือไม่มีร่องรอยของการโป๊สีการทำสีมานะครับ ไม่มีการเคาะสีมาใดๆทั้งสิ้นนะครับ เส้นสันเหลี่ยมคมยังอยู่แบบนี้เดิมๆนะครับ พิมพ์ออกมาจากโรงงานแบบไหนได้มาแบบนั้นเลยนะครับ ไม่มีการทำสีใดๆทั้งสิ้น ซื้อรถกับเพชรยนต์เรารับประกันรถเราคุณภาพเป็นรถเกรด A นะครับ เรามีการตรวจถึง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะครับ ก่อนที่จะนำมาเผยแพร่ให้ลูกค้าดูกันนะครับ ว่ารถของเราได้มาตรฐานและมีการรับรองด้วยนะครับ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลว่าซื้อรถไปแล้วจะเอาไปซ่อมนะครับ บางคนซื้อเป็นรถคันแรกไปก็สามารถใช้งานได้ยาวๆนะครับ ประหยัดไปกว่าซื้อป้ายแดงไปเป็นแสนถึงสองแสนเลยนะครับ แต่คุณก็ยังได้รถปีใหม่ๆอยู่แล้วก็ไมล์น้อยด้วยนะครับ เพราะรถของเราเป็นรถคุณภาพนะครับ ยังไงก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาซื้อรถป้ายแดงนะครับ ลองมาเลือกเป็นรถมือสองที่มีคุณภาพแบบนี้ไปดูกันก่อนนะครับ เบาะด้านหลังแบบนี้เรียบๆตึงๆแบบนี้เป็นเบาะหนังนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูส่วนของประตูด้านหน้านะครับ คันนี้ได้มาเป็นกุญแจแบบคีย์เลสแล้วนะครับ เราพกกุญแจไว้ในกระเป๋าเราสามารถเอามือแตะแล้วเปิดประตูได้เลยนะครับ กระจกด้านหน้าก็เป็นกระจกเดิมๆจากโรงงานนะครับ เห็นไหมครับว่าเป็น Honda นะครับ ผมจะพามาดูในส่วนของด้านในกันนะครับ มาเริ่มดูในส่วนของคานเปิดประตูด้านหน้าตรงนี้นะครับ ตรงเสาด้านหน้า โอเค มาดูมือจับตรงนี้เป็นสีเบจนะครับ แผงประตูฝั่งนี้เป็นแบบนี้ใหม่ๆนะครับ ร่องรอยของการชนไม่มีการทำสีไม่มีการโป๊สีไม่มีนะครับ เรารับประกันรถเราไม่มีกับสีชนหนักนะครับ พลิกคว่ำน้ำท่วมไม่มีใดๆทั้งสิ้นนะครับ สังเกตนะครับ ผมถ่ายให้ดูจะไม่มีรอยของคราบน้ำหรือว่าคราบสนิมติดอยู่ที่ตัวรถของคันนี้เลยนะครับ รถเราเราคัดคุณภาพมาขายนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาไล่ในส่วนของเสาด้านนี้กันนะครับ อ่า ขออภัยครับ เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยคันนี้เป็นแบบ มัลติฟังก์ชัน รับสายโทรเข้าโทรออกเรียบร้อยแล้วนะครับ สะดวกมากๆ โลโก้ Honda อยู่ชัดเจนเงาๆแบบนี้ เป็นพวงมาลัยสามก้านสไตล์ของ Honda นะครับ ในส่วนของระบบสตาร์ทตัวนี้เป็น Engine Start เรียบร้อยแล้วนะครับ สะดวกสบายมากๆ พกกุญแจไว้ในกระเป๋าได้เลยนะครับ อันนี้เป็นเกียร์ระบบออโต้มีมาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้มีระบบเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ และมีเป็นระบบเบรกโฮมาให้แล้วนะครับ สะดวกสบายง่ายต่อการใช้งานเลยทีเดียวนะครับ มีช่องเก็บของด้านฝั่งซ้ายมือนะครับ ที่พักแขน หน้าจอได้ไปสัมผัสมาแล้วนะครับ มีแอร์รางเป็นแบบยาวๆแบบนี้เลย เห็นไหมครับ สะดวกสบายง่ายต่อการใช้งานมากๆนะครับ มีช่องเก็บของฝั่งนี้ด้วยนะครับ มีมาให้ครบนะครับ ในส่วนของด้านหน้าเป็นสีดำอ่าผมพามาดูส่วนของกระจกก่อน กระจกตรงนี้กระจกมองหลังนะครับ ไฟสองดวงส่องสว่างตอนกลางคืนนะครับ ชัดเจนนะครับ แผงบังแดดฝั่งคนขับนะครับ มีกระจกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมมีไฟในกระจกนะครับ เอาไว้ส่องสว่างตอนกลางคืนนะครับ อเนกประสงค์มากๆเลยนะครับ ไฟตรงนี้สองดวงยังใช้ได้ทั้งสองฝั่งเลยเห็นไหมครับ เปิดปิดเอาไว้เปิดมองดูสัมภาระเวลาเราเข้ามาอยู่ในรถตอนกลางคืนนะครับ ฝั่งนี้เป็นม่านบังแดดฝั่งผู้โดยสารนะครับ ก็มีกระจกส่องแต่งหน้าเช่นกันพร้อมไฟติดอยู่ที่กระจกตรงนี้ด้วยนะครับ ค่อนข้างอเนกประสงค์เลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าเห็นไหมครับ เป็นสีเบจตัดกับสีดำนะครับทำให้รถดูพรีเมียมมากๆขึ้นเลยทีเดียวนะครับ เป็นสไตล์ของ Honda นะครับ ในส่วนของคอนโซลภายในและแผงประตูของ Honda เขาค่อนข้างจะพรีเมียมนะครับ วัสดุอุปกรณ์ใช้เป็นเกรดดีเลยทีเดียวนะครับ มาดูในส่วนของหนังหุ้มพวงมาลัยนะครับ เห็นไหมครับว่ายังใหม่ไม่มีรอยถลอก หมายความว่ารถคันนี้ปีน้อยนะครับ เจ้าของเดิมใช้น้อยมากๆเลยทีเดียวนะครับ ไม่ต้องกังวลว่ารถคันนี้จะใช้งานหนักนะครับ ผมว่าซื้อไปใช้งานยาวๆนะครับ คันนี้ได้เป็น Air Auto มาเรียบร้อยแล้วนะครับ มีระบบ Eco Mode ด้วยนะครับ เบาะนั่งคนขับปรับเดินหน้าสูงต่ำได้นะครับ เป็นระบบออโต้เลยนะครับ สะดวกสบายง่ายต่อการใช้งานนะครับ ในส่วนของแผ่นเพจด้านนี้ยังอยู่เดิมๆเห็นไหมครับว่ารถไม่ได้มีการชนหนักนะครับ จากทางฝั่งประตูนะครับ หัวน็อตไม่มีการขยับใดๆทั้งสิ้น หัวน็อตคมๆแบบนี้เลยนะครับ รถของเราการันตีมีการตรวจสอบ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้าเรามีการันตีนะครับ รถของเรามีรับประกันให้ สามสิบ วันเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่เรารับประกันให้ เก้าสิบ วันนะครับ กรณี ซี ซี ไม่ถึงออกไปจากเราแล้วมีปัญหา สามารถเข้ามาตรวจสอบได้ที่เพชรยนต์ได้เลยนะครับ เรามีประกันรถสไลด์ฉุกเฉินให้ หนึ่ง ปีด้วย กรณีที่ลูกค้ารถไปเสียอยู่ต่างจังหวัดเรามีรถสไลด์ส่งไปรับให้เลยนะครับ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์ของ Honda นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้มาด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะครับ ถามว่าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ตอบโจทย์ในเรื่องของความแรงเลยทีเดียวนะครับ มาดูในส่วนของคานหน้าฝั่งนี้นะครับ คานหน้าฝั่งนี้คมๆแบบนี้เอี่ยมๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักนะครับใดๆทั้งสิ้นนะครับ คานยังอยู่เดิมทุกจุด มาร์กยังอยู่เดิมทุกจุดนะครับ ไล่มาดูในส่วนของฝากระโปรงด้านบนแบบนี้เลย แผ่นกันความร้อนยังเป็นสีเดิมๆ ยังมีร่องรอยของการใช้งานนะครับ สีอาจจะซีดลงไปนิดนึงนะครับ เนื่องจากเกิดความร้อนจากเครื่องยนต์นะครับ เวลาใช้งาน ครับมาดูในส่วนของฝากระโปรงด้านนี้เห็นไหมครับว่ารูระบายน้ำยังเม็ดกลมๆแบบนี้เลยนะครับกลมๆนะครับซีลยางตรงขอบฝากระโปรงยังอยู่ดีแบบนี้ไม่มีการถอดนะครับสีไม่มีรอกร่อนตรงนี้นะครับเดิมๆเลยจาก โรงงานพิมพ์ปั๊มมาแบบไหนก็ออกมาเป็นแบบนั้นนะครับ มาดูในส่วนของด้านในเห็นไหมครับฉ่ำๆรถคันนี้เครื่องยนต์น้ำมันไม่มีเยิ้มนะครับใดๆทั้งสิ้นนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้ อย่างที่ผมแจ้งไปถ้า ซี ซี ไม่ถึงเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับในส่วนของคานด้านฝั่งนี้เห็นไหมครับว่าน็อตไม่มีขยับหัวน็อตคมๆแบบนี้เลย นะครับ ไล่มาดูตามที่ผมลากมาให้ดูเลยตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าด้านหน้ารถตรงนี้ใหม่ๆฉ่ำๆแบบนี้เลย น็อตทุกตัวอยู่ครบนะครับแผ่นเพจแผ่น ในส่วนของสติกเกอร์ตรงหม้อน้ำก็ยังอยู่แบบนี้เลยนะครับไม่ได้มีการชนหนักจากทางด้านหน้านะครับซื้อรถจากเพชรยนต์เราการันตีให้นะครับรถเราเกรด A คุณภาพนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องรถตัดต่อตัวถังมานะครับ ใครที่สนใจเจ้ารถ Honda HRV ตัวนี้นะครับสำหรับคันนี้มาในราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสามพัน กว่าโลเท่านั้นเองนะครับใครไม่สะดวกมาจัดไฟแนนซ์ที่กรุงเทพที่สาขาเราแล้วมีไฟแนนซ์ส่งให้ต่างจังหวัดนะครับลูกค้าสามารถรอเซ็นเอกสารได้เลยนะครับกรณีที่รับรถไปแล้วไม่สะดวกมารับรถนะครับลูกค้าสามารถแต่งตัวสวยๆหล่อๆรอรับรถได้ที่บ้านได้เลยนะครับเรามีรถสไลด์จัดส่งให้ถึงที่ซื้อรถกับเพชรยนต์เรารับประกันสามสิบวันให้นะครับออกรถกับเราแล้วเรารับแบตเตอรี่รับอาขอไปครับเรารับประกันแบตเตอรี่ให้เก้าสิบวันนะครับกรณี รถสไลด์รถฉุกเฉินเรามีให้หนึ่งปีกรณีที่ลูกค้ารถเสียนะครับหรือมีเหตุ นะครับทำให้รถไม่สามารถใช้งานได้นะครับเราส่งรถสไลด์ไปรับให้ถึงที่เลยนะครับอย่าลืม อยากได้รถดีรถสวยติดต่อเพชรยนต์นะครับเพชรยนต์รถคุณภาพเกรด A นะครับสำหรับใครสนใจเจ้า HRV ตัวนี้นะครับติดต่อพี่โชกุนมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง หก แปด เจ็ด ครับ สำหรับคลิปนี้ใครสนใจต้องรีบจองแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับเจ้า HRV หนึ่งจุดแปด EL สำหรับคลิปนี้พี่โชกุนไปแล้วนะครับสวัสดีครับ